กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะผมจะมาทำ อี พี ต่อจากการเอาชีวิตรอดครั้งที่แล้วนะครับผม คือไม่สงสัยนะว่าทำไมมันถึงมีสัตว์เยอะ เออ ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผม ได้รู้ว่าผมต้องเสกมานะครับ เพราะว่า ถ้ามันมีแค่วัวตัวเดียวอ่ะมันเอาชีวิตรอดมาอยู่แน่นอนอ่ะ คือชั้นล่างมันก็แคบเหมือนเดิมผมจะ เคลียร์อยู่นะครับตัดไปตอนเคลียร์เสร็จเลย โอเคครับเนี่ยผมได้ทำการ ผมจะให้อันนี้เป็นคอก แกะนั่นโอเคมา แกะแกะ แกะอยู่ไหนนี่นี่ ลงมาลงมา ลงมาเลยเพื่อน ลงมาเฮ้ย โอเค อุ้ยแหลก มา เราตัวหนึ่งเข้ามาก่อนเออนี่ไงเนี่ย ตามมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเพื่อน ให้อาหารก่อน มีลูกมีลูก เอ้ยนี่ไงไม่รู้แล้วเป็นสี เทา โอเคเราไปก็หมู ต้องขุด อีกแล้วอะมาหนึ่ง ผมว่าข้อกหมูข้อกไก่ค่อยทำดีกว่า เรามาขุดอีกดีกว่าว่า ชั้นต่อไปมันเป็นชั้นอะไร เออ อะไรวะโอ้เหล็กโอเค ขึ้นไปก่อน ขอขึ้นไปก่อนนะมันหนึ่งหัวบล็อกก่อน โอเค มาอุดพวกนี้ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนะครับ ผมขอเข้าบันไดก่อนดีกว่า บันไดต้องเอาสติ๊กเยอะหน่อย จึ๊บอยู่ไหนวะ นี่ไง
แกะเองหน่อยดิ
จึ๊บ โอเคมาลงไป มันตกเยอะเลยวะตอนนี้ ชิบๆโอเค ที่ขุดผมก็จะพังละ โอ้พี่เต้แตงโม ขุดเหล็กก่อนดีกว่า ส่วนพวกนี้ก็อืมสายพวกนี้ก็ช่างมัน โอ้ไม่บันไดกู ชิบ ชิบชิบนี่ นี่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  โอ้โอ้โอ้หมูตกมาเลยกันเพื่อน มันหนึ่ง อุดจริงก็ได้วะ อุดอุดเดี๋ยวหนึ่ง โอเค โอ้ไม่นะแต่ผมตายได้แหละผมไม่รู้ครับว่าใครฆ่าหมูผม เอ้ยมันจะฟักอะไรเนี่ย ไปไปเร็วน้ำเป็น นี่ น้ำเป็นอีกแล้ว อีกแล้วมันนึง เออ ขุด ส่วนตรงนี้ก็ มีเหล็กเยอะอยู่นะ ค่อยขุดดีไหม ค่อยขุดดีกว่า เชือก เชือก ชุบชุบ ไปเร็วไปครับเตาเผาก่อน เตาเผา โอเค เอาหน่อยตรงนี้กัน เอาเหล็กสิบสองก้อนโอเค เฮ้ยไข่ออกไก่เอ้ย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  ไข่ออกไก่ โอเคผมดูสิ มือผมเปื้อนมัน ต่อไปทำอะไรต่อดีแล้วแครอท อืม ทำอะไรต่อดีวะ ไม่มีอะไรทำแล้วนะ ไปขุดลงเดี๋ยว ผมจะไปสำรวจตรงเนี่ยนั่นน่ะนั่นตรงนี้ ผมจะเอาของเก็บไว้ก่อน ของที่มันสำคัญสำคัญ แต่ผมบอกดินผมจะเอาไปอยู่ เพื่อจะเอามาตอนโดดลงไปแล้วจะปึ๊ก โอเค ไป ไปไปจนภัยกันดีกว่าท่านผู้ชม ขอหมอบก่อน ชึบ ลองดิ ชึบ ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย ตาย จิบ โอเค ผมเห็นแค่ว่า ล่างสุดมันจะเป็น นี่ใช่ไหม พวก ระเบิด ที เอ็น ที ต่อบล็อกต่อให้เพิ่มดีกว่าเพราะว่า ผมจะขยายพื้นที่ แต่อย่างแรกคือ คราฟ pickaxe ใหม่ก่อน pickaxe หินมันช้า ไม่ใช่ pickaxe ไอ้ไม้มันช้าไป ไปขุดต่อดีกว่า ขุดตรงไหนดี อืม มันไม่มีตรงขุดแล้วนะ เอาเหล็กมาตัก เออได้เลเวลโคตรเยอะ นี่ เอามาเร็ว ต่อไปเราก็แค่ เอาถังน้ำ เพื่อเป็นการทำน้ำ infinity
ตาดู
ไปดู ผมเสียเวลาไปกับการเดินขึ้นลงที่บ้านผมตั้งนาน โอเค ไปอุดรอยรั่วกัน อุด อุดดิเพื่อน อุด เออ อุดละ มาไม่ใช่ไม้ หินหมดพอดี ท่านผู้ชม มาเราทำฟาร์มดีกว่า เรียบร้อยไม่ได้ ทำฟาร์มตรงไหนดี ผมไม่รู้ว่าฟาร์มตรงไหนดีนะครับท่านผู้ชม ก็ว่าอยู่ มันไม่มีไม้ เอาไม้มาก่อน ทำเป็นนั่นแหละไอ้พั่วมั้ง ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อืม เปลี่ยนกัน โอเค เราเป็นตรง นี่แล้วกัน ถอไว้พวกไก่ ไปครับไป ทำไปเพื่อนทำไป ลืมพั่ว ช่างมันเอามือขุดก็ได้ โอเคไหม ผมจะเอาตรงนี้เป็นตรงวางน้ำนะครับ กูตกใจหมด โอเค วางน้ำก่อน เอ้ย ไอ้เจ้าไก่เล่นน้ำสุดยอด ไอ้นี่ละ ไอ้นี่ละไปหนึ่งนึง ผมจะเลี้ยงมันนะ เพราะอาจจะได้ทำพวกฟาร์มเด็ก ออกไปเพื่อน โอเคมา มันจะ โอเคเสร็จละ มันอยู่ในกล่องใช่ไหม ดูก่อน นี่ไง เม็ดข้าวเยอะสุดว่ะ มาปลูกกัน แล้วก็วาง โปเตโต้ แครอท ส่วนอาหารของเราวันนี้ก็จะเป็น หมู ที่เพิ่งฆ่าไป โอเค คราฟทอสไว้หนึ่ง มืดมาก เดี๋ยวซอมบี้เกิด จุบฐาน มา ครับ หมดแล้วเนี่ย โอเคหมดละ ปักไว้ตรงนี้หนึ่งอัน ข้างล่างก็ ปกติ โอเค ปกติดีนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะนี่ โอเคครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ